ตัวนี้คือ บี โอ เค เอ็ม หกสองสี่สาม นะครับ เป็นระบบการทำงานดึงอากาศ ดึงความร้อนนะฮะ จากหม้อต้มจากห้องต้มห้องแพ็ค อันนี้ฮะโครงสร้างหลังคาก็เป็นลักษณะของ metal sheet นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะเก็บความร้อนเยอะมากเลยนะฮะ ความร้อนที่ลงมาจากข้างบนก็เยอะ จุดนี้ทำอะไรที่ว่าเป็นห่วงในเรื่องของความร้อนที่เราจะวางแผนไว้
ต้มหมูครับ
ต้ม ตัวนี้เป็นโซนต้มหมูหม้อกระทะร้อนๆจะมาเกิดขึ้นตำแหน่งต้มจบวันเดียว ทั้งหมดห้าตัวพัดลมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยเลยครับ โอเค สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงงานห้องเย็นแห่งหนึ่งนะครับ เป็นการโรงงานผลิตอาหารแช่เย็น โรงอาหารแปรรูปนะฮะ หมูนะครับ โรงงานต้มหมูทั้งตัวเป็นชิ้นส่วน แล้วก็แปรรูปมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็ทำการ packing เพื่อทำการขายและก็ส่งออกอย่างต่างประเทศ ทำการติดพัดลมระบายอากาศหลังคา ตัวนี้คือ บี โอ เค เอ็ม หกสองสี่สาม นะครับ เป็นระบบการทำงานดึงอากาศ ดึงความร้อนนะฮะ จากหม้อต้มจากห้องต้มห้องแพ็คเพื่อทิ้งออกสู่ภายนอกนะครับ อันนี้ บี โอ เค เอ็ม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวที่สาม แล้วก็ที่สี่ พร้อมด้วยระบบเติมอากาศนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดึงเติมอากาศก็เป็นรุ่นเติมอากาศดึงอากาศ Fresh Air ที่อยู่ที่ห้องเย็นอีกห้องหนึ่งเพื่อเติมเข้ามาในจุดที่พนักงานทำการ packing ให้อากาศนั้นเกิดการเย็นสบายถ่ายเทสะดวกสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ตัวพัดลมเติมอากาศนะครับ ก็จะมีการดึงอากาศเข้ามา แต่อากาศที่ดึงเข้ามาจะผ่านลักษณะของตัวแผ่นกรองนะครับ แผ่นกรองด้านหลัง เมื่อกรองอากาศเสร็จเรียบร้อยขึ้นจะส่งอากาศนั้นเข้ามาอย่างห้อง packing นะทำให้อากาศนั้นที่เข้ามาไม่มีฝุ่นไม่มีละอองนะครับ ก็เป็นการดึงอากาศเย็นผ่านเข้ามา ให้ห้องนั้นทำงานได้สะดวกสบาย โอเคครับ เดี๋ยวทีมงานเราก็จะใช้รถสำหรับเพื่อทำการขึ้นไปติดตั้งด้านบนนะครับ โอเค ทีมงานพร้อมไหมโอเคอ่าโอเคพร้อมครับ เดี๋ยวลุยเราเดินไปดูด้วยกันครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าจุดที่เราจะติดตั้งตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูนะชุดลำเลียง ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บพวกอาหารนะแช่เย็น มีตู้ควบคุม อันนี้ก็คือลักษณะของห้องเย็นก็จะมีเครื่องทำความเย็นนะครับ ตู้ควบคุมตู้ control มีวงจรมี magnetic control สวิตช์เปิดปิด off on off แล้วก็มี magnetic ตัวควบคุม control สามารถเพิ่มระบบได้ว่าตั้งเวลาหรือว่าการทำงานแต่ละจุดตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ก็ง่ายๆประมาณนี้โอเค ตอนนี้ก็กำลังเริ่มดำเนินการทำงานควบคู่กับระบบช่างไฟฟ้านะฮะช่างก่อสร้างโครงสร้างต่างๆ แต่ละห้องจะดู อันนี้ฮะโครงสร้างหลังคาก็เป็นลักษณะของ metal sheet นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะเก็บความร้อนเยอะมากเลยนะฮะความร้อนที่ลงมาจากข้างบนก็เยอะ แล้วก็ความร้อนที่เกิดจากตู้แช่ตู้เย็นนะฮะเครื่องทำความเย็นก็เยอะสะสมกัน ตอนนี้ผมอยู่กับคุณสอนรามนะครับ จะพาไปดูจุดทำการติดตั้งว่าตรงไหนบ้างนะครับ ตัวแรกในมุมนี้โอเคเดี๋ยวเดินมาดูแล้วตัวที่สองนะครับ
กลางห้อง กลางห้องเนี่ยครับ
กลางห้องนี้เนาะจุดนี้ทำอะไรที่ว่าเป็นห่วงในเรื่องของความร้อนที่เราจะวางแผนไว้
ต้มหมูครับ
ต้ม ตัวนี้เป็นโซนต้มหมูหม้อกระทะร้อนๆจะมาเกิดขึ้นตำแหน่งต้มจะเกิดขึ้นกี่เตาครับตัวนี้
น่าจะสองเตา
สองเตาต้มใหญ่ๆเนาะต้มหมูนะ
ครับผม
หมูทั้งตัวหรือหมูเป็นชิ้นที่จะต้ม
เครื่องในครับ
โอ้เครื่องในหมูเลยต้มเครื่องในหมูโอเค เตาหม้อต้มร้อนๆก็จะดูดจากตรงนี้นะ
ครับ
ขึ้นไปหนึ่งจุดและนี่สองจุด
ครับผม
โอเค และอีกจุดอื่นตรงไหนที่ร้อนอีกครับ
ฟัง ฟัง
โอเคตรงไหนร้อนบอกมาได้เลยครับทีมงานมาเราจะลุยแก้ไขปัญหาให้จบมาเดียว
เนี่ยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอยู่มุมแล้วก็กลางห้อง
อ๋อตัวนี้ก็อยู่มุมนี้แล้วก็กลางห้องฉะนั้นเวลาเรา marking เรา
ครับ ครับผม
mark จากข้างล่างขึ้นไปแล้วไปเจาะข้างบนนะจุดที่ร้อนสุดคือหม้อต้มต่างๆอยู่ตรงนี้นะความร้อนที่มันร้อนระอุแล้วผนังนี่ค่อนข้างจะหนานะ
ครับสามนิ้ว
อ๋อหนาสามนิ้วฉะนั้นความร้อนอยู่ก็ไม่ออกนะ ฉะนั้นต้องมีวิธีการเจาะดึงความร้อนออกไปเพราะว่าอากาศการต้มน้ำมันก็เกิดเป็นไอเป็น steam ไอกับความร้อนเกิดขึ้นตลอดเวลาฉะนั้นเราก็จะดึงทิ้งออกไปให้นะ
ครับผม
และมีชุดเติมอากาศอีกตัวหนึ่ง
ห้องเล็กครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูชุดเติมอากาศอันนี้ที่บอกผลิตแยกชิ้นส่วนใช่ไหมประกอบเป็นชิ้น
อ๋อ ครับอันนี้ก็ติดผนังฝั่งเนี่ยครับดูดมาห้องนี้
อ๋อด้านนู้นจะมีแอร์อยู่ใช่ไหมต้มมาร้อนๆแล้วมาตัดแยกเป็นชิ้นแล้วก็มาแพ็คฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นฉะนั้นเราดึงอากาศเย็นที่อยู่อีกห้องนึงที่เป็นห้องแอร์เติมความเย็นเข้ามาในห้องนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เติมความเย็นห้องนี้ก็ทำให้ห้องนี้เย็นลงส่วนที่เป็นหม้อต้มเดือดๆหม้อ steam ความร้อนมันก็จะดึงอากาศทิ้งโอเคเดี๋ยวช่างเราเริ่มปฏิบัติการเลยครับจบวันเดียวทั้งหมดห้าตัวพัดลมนะครับโอเคครับเดี๋ยวลุยเลยครับ
ครับ
ครับขณะนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการติดตั้งพัดลมหลังคาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทำงานและทดสอบการใช้งานด้วยประสิทธิภาพที่ดีอย่างเยี่ยมเลยครับ